เขาจะให้คุณลุงเนี่ยจ่าย สองพัน แล้วเขาเนี่ยจะไปเหมือนว่าจะไปเคลมประกันไปจัดการอะไรของเขาเองเงี้ย
เออ
เออแต่ขอบคุณนะนี่พลเมืองดีจะมีสักกี่คนที่กล้าลงไปถูกไหม
ครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมโตพาซ่านะครับซึ่งวันนี้เสยผมอีกแล้วอ่ะสำหรับวันนี้ทุกคนก็อยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยผมก็จะออกมานอกสถานที่พอดีเป็นแบบว่าเรื่องด่วนเลยนะทุกคนพอดีจะมีนักข่าวนะฮะน่าจะเป็นช่องแปดนะฮะมาสัมภาษณ์ผมนะอ่ะเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกด subscribe และก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะครับงั้นเดี๋ยววันเนี้ยคือผมอ่ะจะไปสัมภาษณ์ข่าวให้กับอ่าทางช่องแปดนะครับแล้วเขาจะอ่าออกข่าวประมาณเย็นนี้ทุกคนอ่าหลายๆคนก็คงสงสัยใช่ไหมครับว่าออกข่าวเรื่องอะไรเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับก็คือเมื่อวานเนี่ยผมไปเจออุบัติเหตุที่คาดว่าจะไม่ใช่อุบัติเหตุอะทุกคนอืมเข้าใจปะนั่นแหละซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมขอออกไปก่อนแล้วกันนะครับพอดีพี่ๆเขามาถึงแล้วนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูการสัมภาษณ์ข่าวในวันนี้ของผมดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวจะขออนุญาตแปะในตัวเนื้อหาข่าวให้ทุกคนได้ดูด้วย
อาละวาดอีกแก๊งเบียดรถตบทรัพย์ทำเป็นรถชนแล้วลงไปถ่ายตังค์
อืม
อาดูภาพกระบะกับเก๋งเดี๋ยวดูจังหวะประกบ
อ๋อ
เขาตีขึ้นไปกระบะเหมือนเบียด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 ให้ลงซ้ายเก๋งทำยังไง
อ๋อนี่ไง
ฟาดเข้าไปฮะ
นี่ไง
และกระบะทำยังไงเร่งเครื่องหนีหายไปเลยปล่อยให้รถกระบะที่ถูกประกบซ้ายขวาต้องจอดเคลียร์กับคู่กรณีคือเก๋ง
ค่ะ
ที่ไปชนเขาจากด้านท้ายนะครับปรากฏว่ารถคันหลังเขาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลยและสมัยนี้แหมกล้องหน้ารถมันช่วยได้เยอะเนี่ยนะฮะ
จริง
คันนี้ก็เลยจอดด้วย
โอ้โฮ
เพราะเขาเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างคนที่เขาได้คลิปมาเขาบอกว่าไม่น่าจะใช่อุบัติเหตุธรรมดา
ค่ะ
เกิดขึ้นที่แถวแถวหน้ามหาวิทยาลัยกรุงเทพย่านรังสิตปทุมธานีนะครับสิบสองพฤษภาคมเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวเราคุณเกษราบัวลอยครับพร้อมทีมข่าวช่องแปดไปพูดคุยกับเจ้าของคลิปคือคุณภานุเดชอินศรีนะฮะคุณภานุเดชเล่าให้ฟังบอกว่าตอนแรกขับตามหลังกระบะผู้เสียหายนี่แหละและเห็นเหตุการณ์ตามคลิปเลย
ก็คือตอนแรกกระบะอย่างนี้แล้วก็พอคุณลุงขับอย่างนี้พอกระบะคันนี้ออกมา
มันแปลกๆวันนั้นก็เลยตัดสินใจจอด จะลงไปช่วยเหลือคนขับซึ่งเชื่อว่าน่าจะตกเป็นเหยื่อเนี่ยนะฮะปรากฏว่ากระบะคันที่โดนเหมือนโดนกระแทกเข้าไปเนี่ยเป็นคุณลุงขับแล้วก็มีวัยรุ่นนั่งอยู่ในรถประมาณ
แล้วก็ เบียด แล้วปรากฏ ใช่แล้วปรากฏ
สามสี่ คนตัวเองก็เลยเอาคลิปจากกล้องหน้ารถเนี่ยให้วัยรุ่นดูแล้วคุณลุงเขาก็ไปเคลียร์กับเก๋งคนนี้คู่กรณีรู้อีกทีปรากฏว่าลุงเสียตังค์ไปแล้ว สองพัน รถเก๋งคู่กรณีเขาบอกว่าไอ้รถเขาเนี่ยมีประกันนะแต่รถลุงไม่มีประกันใช่ไหมเอาอย่างนี้ละกันจ่ายตังค์มา สองพัน เดี๋ยวเขาไปเดินเรื่องกับประกันเอง
อืม
นี่ปรากฏลุงบอกว่าไอ้รถผมมันก็ไม่มีประกันจริงๆอ่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นความรับผิดชอบมันก็เลยต้องรับผิดชอบไปเขาบอกว่าจ่ายมา สองพัน แล้วจบพอหนุ่มคนนี้คือคุณภานุเดชเนี่ยนะฮะก็บอกว่าเอามันไม่ทันแล้วอะลุงจ่ายไปแล้วก็เลยบอกลุงว่าถ้ามีปัญหาอะไรติดต่อผมไว้ก็แล้วกันโอ้น่ารักมากเลยนะครับ
เออน่ารัก
หลังจากนั้นคนขับรถเก๋งเข้าไปแหมใช้คำว่าหาเรื่องได้ไหมอะถามพลเมืองดีว่าเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
อ้าว
เกี่ยวอะไรด้วย
เออ
คุณภานุเดชก็เลยตอบกลับไปว่าไม่เกี่ยวแต่มีกล้อง
เอ
อ่า
เอาสิ
อ่าแล้วสังเกตได้ว่าคนขับรถเก๋งตกใจอะเลิกลักอะแล้วก็หนีออกไปเลย
อืม
เออทีนี้แยกกันจุดนั้นปรากฏว่าเหมือนเรื่องไม่จบคุณพระเดชบอกว่าพอผมขับออกมาจากจุดเกิดเหตุไอ้เก๋งคันนั้นน่ะเหมือนขับตามมาอีกแล้วไล่กันมาเกือบสิบกิโลเมตร
โอ้โห
ฟังแล้วน่ากลัวนะครับ
อืม
ฟังเสียงคุณพานุเดชหน่อยครับ
แบบเขาเราทางนั้นเนี่ยเขามีประกันอยู่แล้วแต่รถคุณลุงอะไม่มีประกัน เขาจะให้คุณลุงเนี่ยจ่าย สองพัน แล้วเขาเนี่ยจะไปเหมือนว่าจะไปเคลมประกันไปจัดการอะไรของเขาเองเงี้ยผมก็จะมาคุยกับคุณลุงแล้วสักพักคุณลุงจ่ายตังค์ไปแล้วอ่าผมก็เลยแบบอ้าวจ่ายไปแล้วแล้วคุณลุงก็แบบว่าอ่ะกลับกลับแยกแยกดีกว่าเราไม่อยากแบบเหมือนคุณลุงเขาไม่อยากมีปัญหาอะไรเงี้ยซึ่งผมมาคนเดียวด้วยแล้วแล้วลุงเขาก็แบบเห็นด้วยไปกับเขาแล้วผมก็ทำอะไรไม่ได้มากอะไรเงี้ยครับ
ทีของคนที่ชนเนี่ยตอนที่เขาเรียกเก็บตังค์เนี่ยเราเห็นไหมตอนนั้น
เห็นครับผมเขาพยายามจะไปคุยกับลุงผมเนี่ยจะคุยกับคนในรถอย่างเดียวเลย
อ๋อ
แล้วเขาพยายามที่จะเข้ามาตลอดแล้วเขาถามว่าเฮ้ยเรารถน้องเกี่ยวอะไรด้วยอะไรเงี้ยเหมือนแบบ เอาง่ายคือเหมือนไล่ผมอะซึ่งผมก็กลัวเหมือนกันว่าคนเดียวครับผม
คือเราเห็นหน้าเขาชัดเจนไหมเขาใส่แมส
อ่าใส่แมสครับผมมีอ่าทางผู้เสียหายเขาก็มีการผมบอกให้เขาถ่ายรูปไว้เรียบร้อยแล้ว
หลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปชาวเน็ตเยอะนะครับก็เข้ามาตั้งข้อสังเกตว่าน่าจะแก๊งตบทรัพย์แน่นอนแล้วก็ฝากไปถึงคุณลุงผู้เสียหายว่าให้ไปแจ้งความไว้ก่อนจะดีที่สุดนะครับซึ่งไม่แน่ใจว่าคุณลุงจะเอาเรื่องไหมเนาะ
นั่นน่ะสิ
เพราะคุณลุงท่าทางเหมือนแบบไม่อยากมีเรื่องอ่ะ
ไม่อยากมีเรื่องมีราว
ใช่แกทำมาหากินด้วยไงก็เสียเวลาเวลาหรือเปล่า
หรืออยากชี้แจงไหมล่ะเพราะตอนนี้กระแสสังคมออนไลน์กระหน่ำด่ารถเก๋งถูกไหมคะถ้ารถเก๋งไม่ได้มีเจตนาทำอย่างนั้นจริงๆก็ชี้แจงได้นะเดี๋ยวนี้โลกออนไลน์อ่ะชี้แจงผ่านสื่อแป๊บเดียวละค่ะเราก็รู้กันหมดละ
อืม เผื่อรถเก๋งจะบอกว่าโอ๊ยขับตามไปสิบกิโลบังเอิญบ้านทางเดียวกัน <laughs> เออ
เออแต่ขอบคุณนะนี่พลเมืองดีจะมีสักกี่คนที่กล้าลงไปถูกไหมคะเดี๋ยวนี้คนทำดีแล้วกลัวไง
ครับ อืม
อืม
โอเคทุกคนตอนนี้ก็ไปสัมภาษณ์เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าอีกทีแล้วกันนะครับเผื่อหลายๆคนคงแบบไม่เข้าใจอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือเมื่อวานนี้นะครับเวลาประมาณยี่สิบสองนาฬิกากว่าๆนะครับผมก็ ขับรถกำลังจะกลับบ้านนะครับที่ตรงข้ามมอกรุงเทพนะฮะผมกำลังขับมาเรื่อยๆพอขับมาเรื่อยๆปุ๊บผมก็เจอเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ฮะเดี๋ยวผมไปดูปุ๊บ ก็เป็นประมาณนี้ทุกคนสังเกตดีๆนะฮะก็คือผมขับมาเนี่ยรถกับมันจะมีรถคันที่ผู้ต้องสงสัยเนี่ยจะมีกระบะกับรถเก๋งนะครับรถกระบะเนี่ยขับต่อหลังรถเก๋งมาอยู่ปกตินะครับสักพักรถคุณลุงที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยเขาวิ่งมาเลนขวานะครับพอวิ่งมาเลนขวาเสร็จปุ๊บอ่าตัวรถกระบะคันที่จอดตูดรถเก๋งอยู่เนี่ยออกขวามาสักพักถ้าปกติจะแซงเนี่ยเขาก็จะตบไฟไล่ไปเฉยๆใช่ไหมแต่ครั้งเนี่ยคือเขาออกไปเขาเรียกว่าอะไรออกไปไหลทางอะทุกคนแล้วก็พยายามเบียดเบียดรถของคุณลุงกระบะของคุณลุงเนี่ยให้ มาเลนซ้ายอ่าเลนตรงกลางนะฮะแล้วปกติแล้วเนี่ยไอ้คันที่เป็นรถเก๋งเนี่ยปกติคนปกติอะถ้าสมมติว่ามีรถเบี่ยงมาเราต้องเบี่ยงซ้ายเพื่อหลบคันขวาใช่ไหมแต่ที่ผมสังเกตอะคือแต่รถเก๋งคันนี้เบี่ยงขวาแล้วก็ชนกับรถคุณลุงตอนนั้นผมคิดว่าเอ้ยมันแปลกๆแล้วก็ในส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็ต้องเป็นคนแก่ขับอยู่แล้วนะครับจากที่สังเกตมาน่าจะเป็นคนแก่ขับแล้วก็น่าจะไม่มีอ่าในส่วนของกล้องหน้ารถกล้องหลังรถอะไรอย่างงี้นะผมก็เลยจอดเพื่อที่จะแบบเออเผื่อแบบเขาต้องการความช่วยเหลือหรือแบบมีกล้องไว้เป็นหลักฐานประกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออผมก็เลยจอดนะฮะเผื่อจะแบบช่วยอะไรเขาได้ไม่มากก็น้อยอะไรเงี้ยก็ไปจอดจอดเสร็จปุ๊บผมก็ลงมาคุณลุงก็สวัสดีครับสวัสดีครับโดนชนเหรอโดนชนด้วยเหรอผมก็บอกอ๋อไม่ได้ชนครับพอดีผมมีกล้องหน้ารถอ่าแล้วคันรถเก๋งเนี่ยผู้ต้องสงสัยเนี่ยเขาก็แบบมองหน้าผมมองหน้าผมแบบมองหน้าผมแบบอึ้งๆนิดนึงอ่ะเออผมก็เลยแบบไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมส่งคลิปให้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกประกันเลยครับลุงก็บอกลุงไม่มีประกันเอออะไรเงี้ยแต่ไอ้คันเก๋งข้างหลังเขาบอกเขามีประกันแล้วเขาก็ไปคุยกับลุงอะไรเงี้ยเพราะว่าผมอ่ะแปลกๆอ่ะผมก็เลยไปคุยกับคนในรถซึ่งคนในรถมีอยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ประมาณสี่คนนะฮะอายุน่าประมาณยี่สิบกว่านะครับประมาณผมนี่แหละผมก็เลยบอกพี่ครับมีมีไลน์ไหมครับเดี๋ยวผมจะส่งคลิปให้ผมก็เปิดคลิปให้เขาดูนะเขาแล้วผมก็บอกเนี่ยเห็นไหมครับว่าเนี่ยมันเบี่ยงชนนะอะไรเงี้ยเขาก็บอกเออว่ะสักพักลุงบอกว่าเดี๋ยวลุงจ่ายให้เขาไปเลย สองพัน เดี๋ยวเรื่องประกันให้เขาไปเคลียร์เองอะไรเงี้ยผมก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งลุงเพราะว่าแบบเราแบบประมาณว่าเราไม่ได้ผิดนะอะไรเงี้ยเออเพราะมันมีคันนั้นมันตบเข้ามาแล้วเราก็มีกล้องหน้ารถด้วยยังไงก็รอเรียกประกันหรือเรียกตำรวจก็ได้ทำนองนี้ลุงเขาก็กลับไปคุยอีกรอบผมก็บอกลุงลุงครับเดี๋ยวเพิ่งให้เขาเข้ามานะเดี๋ยวผมขอคุยกับอ่าคนในรถของลุงก่อนอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ผมก็ไปคุยเสร็จปุ๊บเขาก็แบบเริ่มเริ่มเอะในใจแล้วแต่ไม่มีใครลงมาจากรถนะยกเว้นผมกับคุณลุงแล้วก็คันผู้ต้องสงสัย อืมหลังจากนั้นแบบผมก็ทำอะไรไม่ได้เยอะเพราะว่าเหมือนลุงเขาก็แบบเห็นด้วยกับการจ่ายตังค์สองพันซึ่งผมก็พยายามจะห้ามแล้วแต่แบบลุงเขาก็จะจ่ายอย่างเดียวเหมือนเขาไม่อยากมีปัญหาเหมือนเขาอยากจะจบเรื่องนี้ไวๆอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วไอ้คันผู้ก่อเหตุเนี่ยก็มาถามผมว่าอ้าวแล้วแล้วแล้วรถเบนซ์คันนั้นเกี่ยวอะไรด้วยอะไรเงี้ยประมาณแบบไม่เกี่ยวก็ไปดิวะอะไรทำนองที่ผมตีความนะเหมือนแบบพยายามที่จะไล่ผมใช้ด้วยคำแบบน้ำคิดเสียงแบบแข็งๆอ่ะซึ่งมันดูออกว่าแบบพยายามจะไล่ผมไปทำนองนี้นะครับแล้วผมก็ทำการส่งคลิปไปให้กับคนในรถนะครับแล้วก็แบบแยกย้ายแต่จริงๆผมไม่อยากให้ลุงเขาแบบเสียเลยเพราะว่าอย่างแน่นอนนะทุกคนว่าช่วงนี้นะครับสถานการณ์โควิดนะฮะทำงานหา สองพัน บาทกว่าจะได้แต่ละบาทนี่แบบเหนื่อยมากๆคือแบบอย่างนี้มันแบบผมคิดว่ามันมันง่ายเกินไปมันไม่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับไม่เป็นตามกระบวนการตามกฎหมายอะไรเงี้ยเออแต่ว่าอันนั้นก็ไม่มีใครเป็นแบ็คผมนะเพราะว่าตอนนั้นผมไปคนเดียวแล้วรถของคุณลุงก็ไม่มีใครออกมาเลยมีแต่คุณลุงกับตัวผู้ต้องสงสัยแล้วคุณลุงก็ดันไปเห็นด้วยกับผู้ต้องสงสัยในการจ่ายตังค์ผมก็เลยแบบเหมือนตัวคนเดียวอ่ะทุกคนผมก็เลยแบบเหมือนไม่มีทางเลือกอ่ะเราก็ต้องแล้วก็เอออไปกับเขาอะไรเงี้ยแต่ผมทักไปหาคนที่ผมส่งคลิปให้ในไลน์ว่าแบบเออถ้ามีปัญหาอะไรบอกผมได้เลยนะครับเออเดี๋ยวผมดูให้ไม่ต้องกลัวอะไรเงี้ยเออประมาณนั้นผมก็คุยไปแล้วก็เพราะผมกลัวไงเพราะว่าเขายังตับขับตามกันอยู่สักพักผมก็ขับแยกกับคุณลุงแต่อ่ารถผู้ต้องสงสัยเนี่ยขับตามผมมาครับ ตามผมมาประมาณแบบเกือบสิบโลอ่ะตามผมมาผมก็เลยขับชะลอชะลอขับประมาณ สามสิบ สี่สิบเขาก็ชะลอตามผมแต่เขาก็ไม่แซงนะผมก็เลยแบบยังไงดีวะในใจก็แบบกลัวกลัวเหมือนกันสักพักผมก็เลยแบบเฮ้ยมันไม่ดีแล้วเพราะว่าเราก็ต้องเข้าบ้านนะครับ ผมก็เลยเหยียบ เหยียบไปเลยสองร้อยอันนี้ไม่ดีทุกคนไม่ไม่สนับสนุนให้ใช้ความเร็วนะแต่จังหวะนั้นมันคือแบบกลัวเพราะมาคนเดียวด้วยกลัวแบบเขาแบบอาจจะมีอาวุธอะไรอย่างเงี้ยเหยียบไปเลยสองร้อยคือแบบตกใจเหมือนกันว่าแบบทำไมเขาถึงขับตามมาว่าเราจะเป็นอะไรไหมอะไรเงี้ยเราเหยียบจนแบบหายไปแล้วหายไปจากอ่ากล้องหน้ารถกล้องหลังรถอะไรแล้วหายไปหมดแล้วนะครับแล้วทีนี้นะครับผมก็เลยเข้าบ้านเข้าช่องอะไรก็ทักไปหาเขาว่าเขาบอกถึงบ้านแล้วปลอดภัยดีอ่ะประมาณนี้นะครับแต่ว่าผมก็ลงคลิปไปใน YouTube เอ้ยไม่ใช่ YouTube ดิลงไปใน Facebook ลงไปใน TikTok ซึ่งคนดูก็ประมาณแบบ สี่แสน กว่าคนนะทุกคนแล้วก็แบบสักพักมีนักข่าวทักมาใน Facebook นะครับว่าแบบเอออยากจะมาให้สัมภาษณ์หน่อยปิดหน้าก็ได้นะเอออะไรเงี้ยเพื่อความแบบปลอดภัยของเราแต่จริงๆอ่ะอ่าผมว่าเนี่ยสมัยเนี้ยความคิดผมนะสมัยเนี้ยทำไมคนที่เป็นพลเมืองดีต้องปิดหน้าเข้าใจส่วนหนึ่งว่าเอออาจจะเป็นแบบห่วงความปลอดภัยแต่สำหรับผมอะผมรู้สึกว่าในเมื่อเราเป็นพลเมืองดีเราทำความดีเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องต้องปิดหน้านะครับอืมแล้วเราก็มั่นใจในในความเป็นเราอะในเพื่อนฝูงในคนของเราอะไรเงี้ยเราก็พอที่จะแบบดูแลตัวเองได้อะไรเงี้ยเขาต่างหากเป็นคนที่ควรกลัวเขาต่างหากเป็นคนที่ไม่ควรไปทำกับใครอีกเรื่องทั้งราวทั้งหมดก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าผมคงจะปลอดภัยนะครับเพราะที่ไปยุ่งเรื่องของที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองแต่ว่ามันเห็นซึ่งหน้าแบบเนี้ยมันจะปล่อยเฉยก็ไม่ได้ผมก็เลยเลือกทำในสิ่งที่ใจตัวเองมันบอกอืมหล่อเลยนะหล่อหล่อเป็นหนึ่งแมตช์ก็ประมาณนี้ทุกคนเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถใช้ถนนด้วยคนที่ดูคลิปเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะบอกว่ามันจะเลือกอ่าเป็นรถกระบะเก่าๆที่ไม่มีกล้องหน้ารถที่คนแก่ขับที่คาดว่าที่จะไม่มีประกันอะไรเงี้ยอืมเขาก็จะเลือกทำนองนี้นะครับอืมยังไงก็ขับรถใช้ถนนก็ระวังกันด้วยนะครับถ้าเจอเหตุการณ์นี้เรียกตำรวจครับเรียกประกันประกันเขามีเรียกมาเรียกมาถ้ามีหลักฐานนะครับอืมยังไงก็เราก็ไม่ผิดอยู่แล้วก็ฝากให้ความเป็นห่วงทุกคนด้วยแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงผมนะเพราะว่าดูแลตัวเองได้ครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ อ่าอย่าลืมนะกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ